เฮ้ยจอนี้สุดๆแปลงร่างหน่อยแปลงร่างหน่อยแปลงร่างหน่อยผมไม่ทันแปลงร่างไม่ทันกดผิดด้วยเป็นหมดอันนั้นอ่ะจะเป็นคะแนนไม่พอครับจะเป็นคะแนนไม่พอไม่ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ ไปไหนไหมไปไหนไหม อะไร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 ป้ามาช่วยอยู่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 แปลงร่างอยู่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 ขอโอ้โหแปลงร่างไม่ทันเลยจริงตายหายอ่ะสเลนเยอร์นะครับผมจังหวะธรรมชาติแบบนี้ จังหวะสวยงามจริงครับแหมแล้วศัตรูเฮ้ยตึ้มไม่โดน ผม ไปเลยไปเลยแปลงร่างหน่อยแปลงร่างหน่อย เขาบิน เฮ้ยไปไหนอะ นะ ปุ้ม ผมจะเล่นโหมดนี้ครับมาเล่นโหมดนี้กัน ผมจะเรียกโหมดนี้ว่า โหมดแปลงร่างครับโหมดแปลงร่าง แต่มาเล่นโหมดแปลงร่างครับโหมดนี้คือมันจะจัด ผมบอกเลยไปลองเล่นมานี่คือมันจะจัดครับ ไม่สนุกไม่สนุก โอ้สนุกมากคือผมเล่นมาแล้วแบบแปลงร่างเป็นคองอ่ะคองสกายไอแลนด์นะครับ โหมดนี้จะเป็นแบบเมื่อก่อนคือฮีโร่จะเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าอันนี้คือฮีโร่จะไม่เหมือนกันละ
Okay.
มันปรับใหม่มันปรับใหม่ อยากรู้อยากรู้อยากเห็นอยากลอง ไปเอามุม ผมหน่อยผมหน่อยหน่อย เฮ้ยเพื่อนผมตายอ่ะเพื่อนผมตายอ่ะ
お前はもう死んでいる。何？
เพื่อนผมโอ้โหเยอะจัดเยอะจัดมันไม่สน ชิบหายแล้วอ๋อกูตายกูตายกูตายโอ้กูตายโทษโทษโทษ เฮ้ยสวยครับจังหวะนี้ยิงไปหนึ่งทีแต่ว่าโดนแข่งไปหนึ่งทีจังหวะน้ำยาแล้วโดนยกไปครับผมทีมของเราตอนนี้ฝั่งศัตรูเขาไม่สนป่าไม่สนอะไรเลยครับแม่ 40/100อ๋อโลไปโลไปเฮ้ยแปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างอยู่ มาดีก็มาดีโดนโดนโดน สวยแปลงร่างแปลงร่าง เฮ้ยชิบชิบเฮ้ยมาดิก็มาดิโดนยิงนะโดนยิงนะโอ้โหมันโหดมันโหดมันโหดอยู่มันโหดอยู่แต่ว่าสู้กูไม่ได้ จะได้แปลงร่างละสวยสวยครับสวยครับ ผมยังอีกยาวเลยผมยังอีกยาวไกลเลย สวยงามสวยงามสวยงาม ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงครับ เพื่อนเราแปลงร่างอยู่ครับตอนนี้ครับแม่แปลงร่างเป็นคุณ KFC เขาแปลงร่างเป็นมังกรเล็กนะครับผมเลยเฉยแปลงร่างกันไปแปลงร่างมาครับผมแล้ว มานี่มานี่มานี่ ว้าวสวยสวยแปลงร่างแปลงร่างสวนแปลงร่างสวนเฉย แม่แปลงร่างกับวัวไปหมดแล้วจังหวะนี้แม่มันก็มาดิคองก็มาดิคองสกายเฮ้ยเฮ้ยมันไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะโอ้โหกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บมาก สวยงามสวยงามสวยงาม มาเลยครับเข้ามาเลยครับ มาเลยครับโอ้ยเจ็บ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 อยู่เจ็บอยู่เอาเลยเอาเลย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  สู้อยู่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 เอาเลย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 สู้อยู่สู้อยู่สู้อยู่เอาเลย เฮ้ยไม่ไหวนะไม่ไหวนะลึงนะเพื่อนลึงนะตายตายโอ้ย วับวับสวยวับสวย คนเอาคนเอา อมเคยไม่โดนเลยครับจังหวะนี้ เพื่อนเราบุกจัดเพื่อนเราบดจัด มาดิมาดิเฮ้ยโดน เจ็บเจ็บเจ็บ ยังไงยังไงเออสวยสวยสวย โอ้ผมเฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ ไงอะไงอะเอาอยู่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 สวยมาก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 โอ้โหมันแปลงมันแปลงกูบ้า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 งมาดิเอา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 ดิเจ็บนะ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 เฮ้ยอย่า ตูม ไปก่อนไปก่อนสวยวู้ฮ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 ู้ โคตรมันโคตรมันแปลงไม่ได้เป็นตัวใหญ่สักที เฮ้ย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 ยังไงอะยังไง ยิงนะยิงนะยิงนะ ได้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 เจ็บเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว แปลงแม่งไปซิวตูมโอ้ย จิ๊บจิ๊บกูลึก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  เอ้ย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 สวยสวยสวยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเพื่อนเราเจ็บบ้างเพื่อนเราเจ็บบ้าง สวยสวยตายตายตายสวยแม่โหดจริงโหดจริงโหดจริง จริงอะไรจริงโหดจริงอะไรจริงเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วเป็นล่าผมหมด เฮ้ยสตาร์ทโอ้ยไม่โดนชี้ผ่ายเพื่อนโทษ อ๋อมันคือคองสกายแลนด์คือคองสกายแลนด์กูมานาไม่มีมานาหมดมานาเบิดมานาเบิดไปไหวแล้วไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ กันนัวไปนั่งกันนัวโดนล็อกครับผมแม่เพื่อนเราโดนล็อกนะฮะจังหวะธรรมชาติแบบนี้ครับผมแล้วยังไงต่อจะตายหรือเปล่าจังหวะธรรมชาตินี้ทุบไปโอ้โหโคตรโหดครับแม่แต่ว่าตายก่อนครับ เรื่องจริงเรื่องจริงไม่เอาไม่เอา เจ็บนะเนี่ย สวยงามสวยงามสวยงาม ไม่ได้แปลงร่างเป็นตัวใหญ่เลยครับแปลงร่างเป็นตัวเล็กเลย อยากเป็นตัวใหญ่บ้างอ่ะ อยากใหญ่อะครับผมอยากใหญ่ครับ เฮ้ยไปไงเฮ้ยมาดิ มาดิโหดไหมโหดไหมโหดครับโหดครับ ยังไงยังไง ยังไง สวยงามสวยงาม เฮ้ยกูโดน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 เอาเลยเฮ้ยไอ้ชากูโดนกูโดนกูโดนสวยงามสวยงามเฮ้ยเฮ้ยช็อตนี้ช็อตนี้สุดๆแปลงร่างหน่อยแปลงร่างหน่อยแปลงร่างหน่อยผมไม่ทันแปลงร่างไม่ทันกดผิดด้วยเป็นโหมดนั้นน่ะจะเป็นคะแนนไม่พอครับจะเป็นคะแนนไม่พอไม่ไปไหนอะไปไหนอะ ไปไหนไหมไปไหนไหม อะไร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 ป้ามาช่วยอยู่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 แปลงร่างอยู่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 ขอโอ้โหแปลงร่างไม่ทันเลยจริงตายหายอะสเลนเยอร์นะครับผมจังหวะธรรมชาติแบบนี้ จังหวะสวยงามจริงครับไหนแล้วศัตรูเฮ้ยตึ้มไม่โดน ผม ไปเลยไปเลยแปลงร่างหน่อยแปลงร่างหน่อย ตุ้มเฮ้ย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 ตุ้มกูขอเฮ้ยเอ้ยมันไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ ไปไหนครับไปไหนครับไม่ไปไม่ไปเออโคตรเอาโคตรหาโคตรโหดทุบเอ้ยทุบหน่อยทุบหน่อย ขอบิน เฮ้ยไปไหนอะนะนะนะปุ้ม สวย โคตรโหดโคตรโหดโคตรละลาย กูคือคองสกายไอแลนด์คองสกายไอแลนด์ความหายตลอดเลย เอามาดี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 เฮ้ยก็มาดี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 119 119เลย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 ยิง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 ตายยิงตาย
Amanın.
โอ้โหไปไหนเนี่ยโอ้โหโคตรเอา เฮ้ยทุบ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 อยู่ทุบอยู่ทุบอยู่สวยทำดีทำดีตัวเฮ้ยเยอะเยอะเยอะตายตายตายสวยสวยงามสวยงามยังไงต่อเอาให้เลือดให้เลือดเอาให้เลือดเอาให้เลือดเอา สวยงามสวยงามสวยงามจริงๆโอ้โหทีมผม โหดห้านโหดห้านจริงแล้วกระโดดไปทันทียังไงต่อไงต่อให้เลือดให้เลือดเอาให้เลือดเอา ยิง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  มานี่ไม่โดน ผมไม่เคยโดน โอ้โหดจัดว่ะทีมผมโหดจัดว่ะ เอาหน่อยเอาหน่อยตีหน่อยตีหน่อยโอ้โหโอ้โห เรื่องเรื่องเรื่องนะเรื่องนะ แหมสกายเลนสกายเลนสวยสวยไงอะ ไงอะห้าวมาดิห้าวมาดิ ห้าวไม่น้องห้าวไม่น้อง สวยสวยทุบทุบทุบ เฮ้ย โอ้ยไม่โดน แปลงร่างหน่อย เอ้ย มาดิมาดิมาดิเอามาดิเอามาดิ เออ จ้าชุ่มพุ่งชนเอาใหม่เลยพุ่งชนสวยฮู้ฮู้โหดจัดสนุกว่ะสนุกว่ะแม่แปลงร่างเป็นมังกรนะผมและจังหวะธรรมชาติแบบนี้ครับแม่ พุ่งชนครับเป้าหมายดูไว้พุ่งชน โอ้โหต่อเอาแม่กูชิ้นติดใจ ดิก็มาดิก็มาดิ เอ้ยอ๋อ ตูมเฮ้ยตูมเฮ้ยตูมเฮ้ย ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ บายครับ